เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังไอคอนสยาม Art and Cultural Space ชั้น แปด ไอคอนสยามเขตคลองสาน ในงานเปิดตัวหนังสือและเสวนาวิชาการโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้จัดนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ที่นำเสนอผลงานการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย โดยดีไซเนอร์ชั้นนำของไทย สิบสอง แบรนด์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น เพื่อยกระดับและแบ่งปันองค์ความรู้แก่วงการผ้าไทย โดยดำเนินการโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเผยแพร่พระปรีชาสามารถด้านศิลปะการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ในเรื่องการนำผ้าไทยมาออกแบบ และตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่ทันสมัยทรงนำแนวคิดที่เป็นสากลมาพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยแก่วงการผ้าไทย อีกทั้งทรงเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรี ทรงได้รับการถวายรางวัลศิลปินศิลปาธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาศิลปะการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ ตลอดจนเพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของผ้าไทยให้มีความทันสมัย มีความน่าสนใจมากขึ้น และเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้แก่วงการผ้าไทย โอกาสนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงพิจารณาเนื้อหาต้นฉบับ พระราชทานคำแนะนำและแก้ไขรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับทรงบรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ร่วมกับผู้ประกอบการด้านการออกแบบ นักศึกษา สื่อมวลชนสายแฟชั่น ชุมชนทอผ้า และผู้ผลิตสินค้าด้านไลฟ์สไตล์